ชาวไร่ยื่นหนังสือถึงเบงค์ชาติ เหตุบาทแข็งหวั่นกระทบราคาอ้อย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซุนสมอดำผู้เดียวดายสู่คู่สุคนนะครับ คลิปนี้เฮาก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยเฮานะครับ ซึ่งหลังจากที่สถาบันชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ ได้เข้าพบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วนะครับก็บ่ได้อยู่เฉยนะครับพี่น้อง ล่าสุดกระทั่งสี่องค์กรชาวไร่อ้อยที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ ที่ไปทวงถามเงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดนั่นนะครับ ก็ได้มีหนังสือนะครับ ถึงผู้ว่าเบงค์ชาตินะครับ ซึ่งก็หวั่นว่าจะกระทบกับราคาอ้อยในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะว่าเหตุเงินบาทของไทยเฮาแข็งค่าขึ้นหลายขนาดนะครับสี่องค์กรชาวไร่อ้อยที่ดูแลเฮานะครับ ก็มีสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ สถาบันชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าเบงค์ชาตินะครับ ซึ่งในหนังสือก็อธิบายว่าเงินบาทของไทยนั่นแข็งค่าขึ้นมากกว่าเพื่อนบ้านหลายนะครับ อาจจะทำให้กระทบต่อการส่งออก การแข่งขัน การส่งออกพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะอ้อยน้ำตาลนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลที่มีอ้อยเป็นวัตถุดิบ ซึ่งไทยเฮาใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำตาลนะครับก็อาจจะถูกลดลงในการส่งออก คู่ค้าอาจจะหันไปค้าครับ คู่แข่งอย่างเช่นบราซิลนะครับ อินเดียหรือว่าเวียดนามที่เป็นคู่แข่งในอาเซียนเฮานะครับ ซึ่งอินเดียก็บ่ตกใจนะครับ เพราะว่าอินเดียนั่นหลักๆก็คือใช้ในการบริโภคภายในประเทศมากกว่าการส่งออกนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีผลกระทบในเรื่องการส่งออกมากมายนะครับ แต่ว่าบราซิลนะครับ หลักๆคือผลิตน้ำตาลส่งออกและผลิตเป็นพลังงานนะครับสำหรับบราซิลหากคู่ค้าของเฮานะครับ หันไปทางบราซิล ซึ่งมีค่าเงินเรียวนั่นอ่อนกว่าเงินบาทเฮานะครับ ซึ่งค่าเงินเรียวแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับบ่มากมายคือเงินบาทสำหรับเงินบาทไทยนั้นแข็งค่าขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นทางองค์กรสถาบันชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ จึงทำหนังสือถึงผู้ว่าเบงค์ชาติให้พิจารณานะครับ ก่อนที่จะเปิดหีบก่อนที่จะมีการคำนวณราคาอ้อย ก็ขอให้ทบทวนนะครับ ซึ่งก็ขอ ให้ค่าเงินบาทอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม บ่แข็งมากมายและก็บ่อ่อนเกินไปนะครับอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เหมาะสม ค่าเงินบาทสำคัญนะครับพี่น้องเพราะว่า เป็นปัจจัยหลักในการนำมาคำนวณ รายได้ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ จึงหวั่นวิตก ว่าค่าเงินบาทแข็งจะทำให้ราคาอ้อยในฤดูกาลใหม่ หดหายไปถึงแปดสิบบาท ต่อตันเลยทีเดียวนะครับหรือว่ามากกว่านั้นนะครับหาก คำนวณราคาอ้อยในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ ถึงแม้ว่าราคาน้ำตาลในตลาดโลกจะปรับตัวสูงขึ้น มานะครับแต่ว่าค่าเงินบาทก็แข็งนะครับการส่งออก อาจจะน้อยนะครับการส่งมอบน้ำตาลก็อาจจะ บ่มากตามที่คาดการไว้นะครับก็จะเป็นผลที่นำมาคำนวณราคาอ้อยของเฮาในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ก็จะทำให้เกิดผลกระทบ ในการคำนวณราคาอ้อยของเฮา ดังนั้นทางองค์กร ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยก็บ่ได้นิ่งนอนใจหลังจากที่ตามเงินซอยเหลือพี่น้องเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันแล้ว นะครับ ก็ได้ ทำหนังสือถึงผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ เพื่อที่จะให้ทบทวนนะครับ พิจารณาค่าเงินบาท อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพื่อราคาอ้อยของพี่น้องจะได้บ่ลดต่ำลงมากไปกว่านี้นะครับ นี่ก็คือ งานที่ทาง สมาคม ต่างๆที่พี่น้องเสียเงินเข้าไป ในสมาคมนะครับในองค์กรที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยต้อง ทำงานนะครับอย่างหนักในช่วงนี้หลังจากที่ตามเงิน ซอยอ้อยสดแล้วก็ต้อง ดูถึงผลกระทบในการพิจารณาราคาอ้อย เบื้องต้นฤดูกาลใหม่อีกนำนะครับทางสมาคมบ่ได้นิ่งนอนใจนะครับบ่ได้นิ่งเฉยนะครับพี่น้องก็ยังทำงานเพื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮาอยู่ตลอดเวลานะครับ